วิธีทดสอบหาความสึกหรอของวัสดุชนิดเม็ดหยาบ โดยใช้เครื่องมือทดสอบหาค่าการสึกหรอ Los Angeles Abrasion มทช วงเล็บท ห้าศูนย์หนึ่งจุดเก้า ขีดสองห้าสี่ห้า เป็นการทดสอบเพื่อให้ทราบว่าวัสดุที่นำมาใช้ในงานก่อสร้าง มีคุณสมบัติด้านความแข็งตามข้อกำหนดหรือไม่ ด้วยการใช้เครื่องมือทดสอบความสึกหรอ Los Angeles โดยมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบคือ หนึ่ง เครื่องมือทดสอบความสึกหรอ Los Angeles สอง ลูกเหล็กทรงกลม Abrasive Charge เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบหกจุดแปด มิลลิเมตร แต่ละลูกหนักประมาณ สามร้อยเก้าสิบถึงสี่ร้อยสี่สิบห้า กรัม จำนวน สิบสอง ลูก สาม ตะแกรงสำหรับหาขนาดคละของวัสดุมวลหยาบขนาดต่างๆ และ สี่ เครื่องชั่งน้ำหนัก การทดสอบเริ่มจากการเตรียมวัสดุด้วยการร่อนผ่านตะแกรงเบอร์ แปด ให้ได้ปริมาณที่ต้องการ นำวัสดุไปล้างฝุ่นผงขนาดเล็กออก แล้วนำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนแห้งสนิท เมื่อครบเวลานำออกมาชั่งน้ำหนัก บันทึกค่าที่ได้ไว้ จากนั้นนำตัวอย่างใส่ในเครื่องทดสอบความสึกหรอ Los Angeles โดยใส่ลูกเหล็กเข้าไปด้วย เปิดเครื่องให้เครื่องหมุน ห้าร้อย รอบ เมื่อเครื่องหมุนครบรอบตามที่กำหนด ให้เอาตัวอย่างออกจากเครื่อง แยกลูกเหล็กออก นำตัวอย่างที่เหลือร่อนผ่านตะแกรงเบอร์แปด แล้วนำไปชั่งน้ำหนัก จากนั้นจึงนำค่าที่ได้ไปเปรียบเทียบคำนวณหาค่าความสึกหรอต่อไป